สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ H ศูนย์ สี่ กันนะครับ ทดลองใช้คำสั่งใน Linux เพื่อแสดงการทำงาน process และ thread นะครับ โดยก่อนอื่นเราก็จะเปิดตัวของเอ่อ VirtualBox ของตัว Linux กันก่อนนะครับ แล้วก็พอเดี๋ยวเราเปิดตัวเอ่อตัว Linux มาแล้วเนี่ย ขั้นแรกเราจะทำการอัปเดตตัว โอ เอส ก่อนนะครับ อันนี้ต้องลองก็ต้องรอมันเปิดสักครู่นะครับ โอเคครับ พอมันรันเสร็จแล้วเนี่ย เราจะมันจะขึ้นให้ตัวล็อกอินนะครับ แล้วก็จะล็อกอินเข้าไป แล้วพอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะขึ้นตัว command line ให้เราใส่นะครับ โดยวิธีการอัปเดตตัว โอ เอส เนี่ย เราจะใช้คำสั่ง sudo apt แล้วก็ get นะครับ update เพื่อเป็นการอัปเดตตัว โอ เอส นะครับ อันนี้ก็จะถามให้เราใส่ password ไว้อีกรอบนะครับ แล้วก็จะใส่ password ไป ตอนนี้มันก็กำลังดาวน์โหลดตัวอัปเดตมาจากตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ต้องรอสักครู่หนึ่งครับโอเคครับ ตอนนี้มันก็โหลดเจ้าตัวอัปเดต โอ เอส เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะทำการให้มันติดตั้งเข้าไปนะครับ โดยใช้คำสั่ง su ตัวนี้นะครับ sudo แล้วก็ apt get เป็นตัวอัปเกรดนะครับ โอเค อันนี้ก็มันจะถามว่าต้องการอัปเกรดไหมนะครับ แล้วจะถามเกี่ยวกับเนื้อที่ที่ต้องใช้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอบ Y ไปนะครับ เพื่อให้มัน continue เลย ตอนนี้มันก็จะเริ่มตัวติดตั้งแล้วนะครับ ก็รอสักครู่ครับ ก็ตอนนี้เราจะได้ทำการอัปเดตตัวของ โอ เอส เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการใช้คำสั่ง top นะครับ เพื่อดูเอ่อ process นะครับของคำสั่ง แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราจะทำการติดตั้งก่อนนะครับ ตัวของเอ่อเราจะติดตั้งตัวของคำสั่งเอ่อไอตัว proxps linear นะครับ โดยใช้เอ่อ sudo แล้วก็ แล้วก็เป็น apt get install แล้วก็ตามด้วยชื่อของคำสั่งนะครับ process โอเค อันนี้ก็จะ มันก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ใช้ตัวคำสั่ง top ได้เลยนะครับ นี้ อันนี้ก็จะขึ้นตัวของอคำสั่งมานะครับ จะมีตัวของคำสั่ง top นะครับ มันก็จะรันอยู่สักครู่นะครับ อันนี้ก็จะมีตัวของ top นะครับ นี่จะเห็นตัวของ พี ไอ ดี นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะตัวของ พี ไอ ดี ของตัว top เนี่ยจะเท่ากับ สองสองสองหกศูนย์ นะครับ โอเค แล้วก็จะจดตัวของ พี ไอ ดี ไว้ก่อนนะครับ เป็น สองสองสอง สองสองสองหกศูนย์ นะครับ โอเค แล้วก็ เอ่อ ต่อไปเราก็จะให้ตัว เอ่อ เรา เราก็จะได้ตัวของอันนี้นะครับ ตัว process ไอ ดี ของตัวคำสั่ง top นะครับ ก็คือเมื่อกี้ก็จะเป็น สองสองสองหกศูนย์ นะครับ แล้วก็ต่อไปเราจะทำให้ตัวของคำสั่ง top เนี่ยทำงานเป็นเอ่อ background process นะครับ โดยคำสั่งที่เราจะใช้เนี่ยก็ก็คือเราจะกลับไปที่ตัว command line นะครับ โดยใช้ปุ่ม Q เพื่อออกจากตัวตัว top นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง top นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัว ampersand นะครับ เครื่องหมาย ampersand แล้วก็กดไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่า ตัว top เนี่ยจะขึ้นตัวของอ่า P I process ไอ ดี ขึ้นมานะครับ โอเคครับ มาต่อนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยเราทำการให้ตัวของคำสั่ง top เนี่ยเป็น background process ไปแล้วครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราจะเราจะใช้คำสั่งที่เพื่อเอ่อเราจะใช้คำสั่งที่ตรวจสอบนะครับว่าไอตัวคำสั่งที่มีชื่อนี้เนี่ยมี process ไอ ดี อะไรเนี่ย เราจะใช้คำสั่งเอ่อตัวของ process นะครับ แล้วก็ตามด้วยลบ ef แล้วก็ and grep นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อคำสั่งก็คือ top นะครับ ก็จะขึ้นเจ้าตัวอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีไอตัวแรกที่จะมีเอ่อ process ไอ ดี เนี่ยเหมือนกับ top ที่เราหามาในตอนที่เราใช้คำสั่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำให้มันเป็น background process เนี่ย แล้วก็อีกตัวนึงที่ตัวคำสั่ง grep เนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะมี process ไอ ดี ที่ต่างกันนะครับ ก็ต่อไปนะครับ จะใช้ตัวคำสั่ง pstree นะครับ เพื่อดูให้ดูตัว process เนี่ยในรูปแบบของ tree นะครับ แล้วก็แต่ก่อนอื่นเราจะมาติดตั้งเจ้าตัวของคำสั่งมาก่อนนะครับ ก็จะใช้คำสั่ง sudo นะครับ ก็ apt get install แล้วก็ตามด้วยชื่อคำสั่งนะครับ ก็คือ pstree อันนี้ก็มันก็จะติดตั้งตัวคำสั่งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ตัว pstree ได้เลยนะครับ tree โอเค ตอนนี้ก็จะขึ้นเป็นแบบ tree ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีตัวอันตัวของ login นะครับ ที่เป็นเอ่อ bash แล้วก็ตัว pstree แล้วก็ top นะครับ เป็นคำสั่งที่เราใช้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นดูเจ้าตัวของเอ่อ พี ไอ ดี แล้วก็พวก thread ด้วยนะครับ ก็จะเป็นคำสั่ง pstree แล้วก็ลบ pst นะครับ ตัว t โอเค อ๋อ อันนี้มันขึ้นว่ามันไม่มีตัว t นะครับ ก็งั้นเราเป็นตัวของ pstree แล้วก็แต่ ps อย่างเดียวแล้วนะครับ ก็จะไม่มีตัวของชื่อของ thread นะครับ ก็จะขึ้นตัวของ พี ไอ ดี ขึ้นมาตามหลังของคำสั่งด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้ทำการยกเลิกคำสั่ง top ที่เป็น background process เนี่ย แล้วก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า kill นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อของ เอ่อ ตามด้วยของ process ไอ ดี ของคำสั่ง top นะครับ เมื่อกี้ของเราก็คือ เอ่อ สองสองสอง สอง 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 อืมหกศูนย์นะครับ โอเค มันจะขึ้นว่ามันยังไม่มี process นี้นะครับ งั้นเราลอง Q หกหนึ่ง โอเค แล้วเราลอง พี เอส ทรี เป็นตัวนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวคำสั่ง top เนี่ยยังไม่หายไปนะครับ เราก็จะต้องใช้ อันเอ่ออันนี้ก็จะเป็นการตรวจสอบนะครับ ว่าคำสั่ง top เนี่ย top ได้ถูกยกเลิกไปหรือยังนะครับ ก็คือมันยังไม่ได้ถูกยกเลิกนะครับ ก็วิธีการยกเลิกเนี่ยก็ใช้ตัว Q นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเอ่อ signal ของมันก็คือลบเก้านะครับลบเก้าเนี่ยคือ signal ในการ terminate process นะครับ จากนั้นก็ตามด้วยตัวของตัว process ไอ ดี นะครับ โอเค มันจะขึ้นว่ามันได้ทำการ kill คำสั่ง top ไปแล้วนะครับ แล้วก็มาตรวจสอบใหม่นะครับ ที่ตัว พี เอส ทรี ก็จะเห็นว่ามันไม่มีตัวของคำสั่ง top ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอบคุณครับ